มาค่ะ ไฟเดือดของวันนี้นะคะระหว่างบิ๊กเต่ากับบิ๊กโจ๊กสืบเนื่องจากเมื่อวานนะคะที่เรื่องเด่นเย็นนี้ก็นำเสนอไปนะคะว่าบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง บอกว่า มีการดำเนินคดี กับบิ๊กโจ๊กหนึ่งสี่เก้าหนึ่งห้าเจ็ดใช่ไหมละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบแล้วก็เรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สิน ปรากฏว่า วันนี้นะคะบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรออกมาโต้ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองฝ่ายวันนี้ไม่มีใครเอ่ยชื่อกันและกัน
ครับ
แต่มันโต้เรื่องเดียวกัน
ใช่ครับ
และคำที่แต่ละฝ่ายใช้เรียกนะคะอย่าง บิ๊กโจ๊กเนี่ย ใช้คำว่าเมื่อวานน่ะที่ท่านรองผู้บัญชาการผู้ทรงพลังท่านออกมาพูดอะ
อืม
หรืออย่างบิ๊กเต่าค่ะก็ไม่ได้เอ่ยชื่อบิ๊กโจ๊กนะอย่างในกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพี่ยุทธ ท่านบิ๊กเต่าท่านใช้คำว่า ท่านจอจาน หรือตอนแถลงข่าวบางช่วงก็ใช้คำว่าหัวหน้า
อืม
หรือใช้คำว่าเขา
อืม
แต่ท่านผู้ชมมาฟังค่ะมาลองฟังดู
ครับ
ว่าเนื้อหามันเป็นยังไงเอาตามลำดับเวลาเลยนะคะบิ๊กโจ๊กก่อนค่ะ นัดสื่อตั้งแต่ช่วงสายๆนะคะแล้วก็ปรากฏตัวที่สโมสรตำรวจประมาณ สิบโมงสี่สิบห้า แต่ว่าตอนที่ปรากฏตัวเนี่ยยังไม่ได้จะมาแถลงข่าวนะคะก็มีนัดประชุม video conference ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนแต่มันจะมีจังหวะที่สื่อได้เจอแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงท่านนอนหลับดีไหม บิ๊กโจ๊กบอกอ๋อหลับดีไม่เหนื่อยนอนหลับสบายดีหลังจากที่ประชุมเสร็จนะคะ สิบเอ็ดโมงกว่าก็เชิญสื่อเข้าไปในห้องประชุมของสมาคมพนักงานสอบสวนที่สโมสรตำรวจนี่แหละค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้บิ๊กโจ๊กแถลงยาวมากเริ่มต้นไล่เรียงตั้งแต่ปีที่แล้วตอนค้นบ้านตอนนู้นท่านผู้ชมจำได้นะคะที่ใส่บ็อกเซอร์ออกมารับชุดชุดตำรวจที่มาค้นบ้านอ่ะ
อืม
ก็ไล่มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะว่าการออกหมายค้นบ้านผมอ่ะมันไม่ชอบธรรมมันผิดปกติตั้งแต่ตอนนั้นนะนะจำได้ไหมไปปิดข้อเท็จจริงต่อศาลว่าเป็นบ้านนายตำรวจระดับสูงแล้วก็ไปปกปิดข้อเท็จจริงการออกหมายจับลูกน้องแปดคนของผมไม่ระบุยศตำแหน่งใช้คำนำหน้าว่านายแล้วก็บอกทำอาชีพรับจ้างอย่างเงี้ยเป็นต้นแถมยังไปผิดศาลจริงๆควรจะไปศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางแต่ไปศาลอาญากรุงเทพใต้แทนอ่าอันนี้เท้าความกลับไปเมื่อปีที่แล้วแล้วหนึ่ง สองประเด็นที่สองที่บิ๊กโจ๊กตั้งข้อสังเกตอีกค่ะก็คือล่าสุดเนี้ย บิ๊กโจ๊กใช้คำว่ามีกระแสข่าวและพี่น้องสื่อมวลชนก็ไปลงข่าวผิดๆแต่ผมไม่โทษหรอกนะเพราะมันเป็นเรื่องข้อกฎหมายและตำรวจออกมาแถลงแบบนี้สื่อมวลชนก็เข้าใจผิดแต่ลบนะถ้าไม่ลบผมแถลงข่าวเสร็จผมดำเนินคดีเนี่ยไอ้ที่มันมีกระแสข่าวออกมาเนี่ยว่าตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาแล้วบ้างล่ะออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาบ้างล่ะ เนี่ยเป็นกระบวนการจงใจทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงเพื่อเป้าหมายใหญ่ในระยะยาว แต่ผมไม่พูดนะว่าอะไร สื่อก็ไปประมวลดูเอาเองก็แล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่ตุลาคมที่แล้วอ่ะช่วงที่กำลังมีการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ก็มีการค้นบ้านผมแล้วอยู่ดีๆคดีเงียบไปอยู่ดีวันนี้ก็มาคึกคักอยากทำคดีขึ้นมาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้สำนวนอยู่กับปปช.แล้วแต่ตำรวจอยากทำเองอ้างว่าเพราะตำรวจทำคดีนี้มาตั้งแต่ต้น คือบิ๊กโจ๊กยืนยันนะคะว่าจนถึงขณะนี้ตัวบิ๊กโจ๊กเองและลูกน้องรวมทั้งหมดห้าคนที่มีข่าวออกไปว่าโดนเป็นล็อตที่สองเนี่ย ยืนยันว่ายังไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาใดๆนะคะเนี่ยตามรายชื่อห้าท่านที่ปรากฏหน้าจอเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นกับห้าท่านนี้ณเวลานี้เป็นเพียงการร้องทุกข์กล่าวโทษต่อปปช.ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อปปช.ปปช.ยังไม่ตอบกลับมาเลยว่าสรุปจะทำยังไงต่อเพราะขั้นตอนปปช.เขาเขาต้องไปดูอีกว่ามีมูลไหมถ้ามีมูลก็ต้องไปตั้งอนุขึ้นมาไต่สวนต่อเขายังไม่ได้รับ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเปรียบเทียบเหมือนกับการส่งบัตรสนเท่ไปให้ปปช.อ่ะอ่ะตำรวจเขาส่งบัตรสนเท่ไปให้ปปช.ปปช.กำลังตรวจสอบอยู่ว่ามีมูลไหมมีมูลถึงจะรับ และ เรื่องเนี่ยถูกส่งไปให้ปปช.ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วถึงตอนนี้ยังไม่ส่งเรื่องกลับมาอาจเป็นเพราะว่าปปช.เขารู้หรือเปล่าว่ามันไม่มีมูล และปปช.เขาอาจจะมองก็ได้ว่านี่เป็นการทะเลาะกันเองของตำรวจ ผมเชื่อ ว่าปปช.ไม่อยากตกเป็นเครื่องมือของตำรวจ นี่ ส่วนการที่ เมื่อวานมีการออกมาแถลงว่าอยากได้สำนวนจากปปช.ให้ส่งกลับมาให้ตำรวจทำคดี ผมขอถามกลับคุณเป็นใคร คุณยศอะไรตำแหน่งอะไร มาให้สัมภาษณ์อย่างนี้ได้ยังไงนี่มันออฟไซด์ มันออฟไซด์มันกดดันมันดูถูกการทำงานของปปช.หรือไม่เหิมเกริมหรือไม่ และที่สำคัญท่านอาจสำคัญตัวผิดท่านอาจจะไม่รู้กฎหมายวันนี้ผมจะสอนกฎหมายนะ การดำเนินคดีที่มูลฐานฟอกเงินมูลค่าความเสียหายมากกว่าสามร้อยล้านน่ะมันเป็นอำนาจของ ดี เอส ไอ อำนาจกรมสอบสวนคดีพิเศษการอยากเอาสำนวนคดีมาทำเอง ระวังติดคุก ผมขุดหลุมพรางเอาไว้แล้ว แต่ผมไม่ได้ออกมาพูดที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อแต่ผมขุดหลุมพรางเอาไว้ละตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาตอนนี้ ตกลงไปครึ่งตัวละ แล้วก็ยืนยันนะคะในข้อเท็จจริงว่าไม่มีเส้นเงินจากเว็บพนันเข้าและออกจากผมแม้แต่เส้นเดียว บอกว่าเส้นเงินที่พันมาเนี่ยมันมาจากลูกน้องผมคริสอะคริส ก็คือพูดถึงพันตำรวจโทคริสปริยเกตลูกน้องคนสนิทนะคะ บอกว่าคริสอะ ผมเอาเงินเป็นเงินสดนะให้คริสเอาไว้ให้คริสเอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของผมเพราะผมงานยุ่งผมไม่มีเวลาอันนี้ก็เหมือนที่ชี้แจงรอบที่แล้วเนาะ ทีเนี้ยคริสอ่ะมันไปใช้บัญชีม้ามันก็ผิดเรื่องบัญชีม้า แต่จะไปบอกว่ามันพัน พันกับเว็บพนัน ต้องไปสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมว่าไปพันกับเว็บพนันจริงไหมแต่ผิดเรื่องบัญชีม้าอันนี้หนึ่ง และเรื่องของคริสก็คือเรื่องของคริสผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าลูกน้องผมทำอะไรไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน สามีภรรยายังไม่รู้เรื่องของกันทุกเรื่องเลย ผมไม่ได้รู้เรื่องของเขาเอาเป็นว่าผมเอาเงินเป็นเงินสดให้เขาจ่ายค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของผมรวมไปถึงค่ารักษาพยาบาลพ่อแม่ผมด้วย แต่ไม่ได้แปลว่าผมเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน
ยืนยันว่าไม่มีเส้นเงินพนันออนไลน์สักเส้นหนึ่งนะที่เข้ามาที่ผมแล้วไม่มีเส้นเงินพนันออนไลน์สักเส้นที่ออกมาที่ผมแล้วบอกว่าผมเนี่ย ลูกน้องผมเนี่ยเอาเงิน เว็บพนันไปจ่ายค่าสายบานให้พ่อแม่ผมถามว่าไอ้คิดลูกน้องผมใช้บัญชีม้ามันก็ต้องผิดเรื่องบัญชีม้า ถูกไหม คุณก็ต้องไปสอบเองว่าไอ้คิดเนี่ยมัน แน่นอนมึงใช้บัญชีม้ามึงตำรวจมึงผิดแน่นอน แต่ว่า คำว่าเว็บพนันคำว่าบัญชีม้ามึงใช้เรื่องอะไรมึงเกี่ยวข้องเว็บพนันหรือเปล่า ก็ต้องไปดูนั้นแต่ไม่มาบอกว่าผมผิด เว็บพนันด้วยไม่ใช่ผมไม่รู้มันทำอะไรผมจะรู้ไหม ผมไม่มีตัดคันเอาใครเพราะความจริงก็คือความจริงก็ผมไม่มีก็คือไม่มีนะครับคิดมันทำเว็บพนันไม่มันมันใช้บัญชีม้าก็ต้องว่าไปชี้แจงได้หมดคือขอให้สอบมันละกันชี้แจงได้หมด วันนี้คณะพนักงานสอบสวนเนี่ยมีทั้งหมดสองร้อยกว่าคน นะครับดำเนินคดีคนแปดคนแต่ผมก็ไม่ได้ว่าหรอกคุณจะมาสองร้อย สามร้อยนะครับนะ แต่คุณต้องย้อนไปดูดีเดี๋ยวจะติดคุกกันหมดนะครับอันนี้ผมสอนให้ฟังนะ นะ วันนี้ ผมเนี่ย ขุดหลุมไว้ นะ ตอนนี้เริ่มตกไปครึ่งตัวแล้ว ท่านรู้หรือเปล่าว่า ไอ้สำนวนที่ท่านทำเนี่ยท่านมีอำนาจหรือเปล่า เมื่อวานท่านเห็นไหมครับว่า ท่านรองผู้บัญชาการเนี่ยนะ ผู้ทรงพลังเนี่ยเขาบอกว่าอะไร มีเงินหมุนเวียนสามร้อยใช่ไหม คดีมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินที่สามร้อยขึ้นไปเนี่ย มันเป็นอำนาจของ ดี เอส ไอ นะท่านเขาเรียกเป็นคดีพิเศษ ท่านไม่มีอำนาจสอบสวน มันจะติดคุกกันหมด ผมนี่เป็นห่วงน้องๆหลายคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ วันหน้าท่านไม่มีอำนาจคุ้มครองแล้วเนี่ยท่านต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวและลำพังทีนี้เมื่อวานที่ท่านแถลงข่าวเนี่ยท่านก็บอกว่า ให้โอนสำนวนมาให้ตำรวจทำดีกว่าท่านน่าจะสำคัญผิดหรือน่าจะ เหิมเกริมหรือน่าจะออฟไซด์อ่ะผมก็งงว่าเขาส่งไปปปชตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว แล้วทำไมอยู่ๆวันนี้ คึกคักอยากจะไปเอากลับมา แล้วไปแถลงบอกว่าปปชเนี่ยต้องส่งให้ตำรวจ คุณยศอะไรคุณไปแถลงข่าวกดดันปปชก็ได้ยังไง นะคุณเป็นใคร นะ ระบบไต่สวนปปชเนี่ย เขามีความน่าเชื่อถือมากกว่าหรือไม่มากกว่าระบบกล่าวหาตำรวจ เขาเป็นหน่วยงานตรวจสอบทุจริตคุณใหญ่โตมันยังไงคุณไปกดดันปปชเฮ้ยคุณต้องส่งสำนวนมาให้ผมโอ้ใหญ่โตมากนะเขาเรียกว่ามันออฟไซด์ถ้าเป็นนักฟุตบอลต้องเป่านกหวีดปิ๊บ มันออฟไซด์
นั่นล่ะค่ะ ยังไม่พอนะคะบิ๊กโจ๊กยังบอกอีกว่าคือหลักๆก็จะย้ำเหมือนกับที่เคยพูดก่อนหน้านี้ว่า ใครจะมาจ่ายส่วยให้ผมพวกคนทำเว็บพนันน่ะในเมื่อผมไม่ได้มีหน้าที่ในการไปปราบปรามเว็บพนัน แต่สื่อก็รู้ นักข่าวรู้กันดีตำรวจกันเองก็รู้กันดีว่าใครที่เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์เป็นร้อยล้านเลยนะ บัญชีม้าก็ใช้กันอยู่เนี่ยใช้เงินบัญชีม้า เราก็รู้กันดี ผมอยากตั้งคำถามว่าทุกวันนี้เว็บพนันออนไลน์ทำไมไม่ปราบให้หมด ถ้าเป็นผม เจ็ดวันผมปราบได้หมด ผมขอฝากไปถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าเรามาแข่งกันทำงานดีกว่าประชาชนได้ประโยชน์อย่ามาอิจฉาริษยากันเลย
ผมว่านะครับวันนี้องค์กรมันจะพังไปใหญ่แล้วนะแล้วถามว่าวันนี้ผมต้องเรียนท่านอีกส่วนหนึ่งนะครับว่า ผมเนี่ยไม่ได้คุม ปราบเว็บพนัน สื่อมวลชนก็รู้อยู่แล้วว่าเอาโอ้โหสื่อไม่ต้องถามอ่ะสื่อก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้ ตำรวจกลุ่มไหนรับเงินเว็บพนันอยู่อ่ะ รับกันเป็น ร้อยร้อยล้านอ่ะ นะตำรวจกลุ่มไหนบ้างรู้กันอยู่ตำรวจทั้งตรรู้หมดแหละ นะ นะแต่ว่า วันนี้จะมาบอกว่าผมเกี่ยวกับเว็บพนัน รับเงินเว็บพนัน นะครับก็ต้องถามว่า ผมไม่ได้มีที่ผมไม่ได้คุมกรมการไซเบอร์ผมไม่ได้มีที่ปราบเว็บพนันแล้วใครมันจะมาจ่ายค่าตำรวจจ่ายส่วยให้ผม เนี่ยวันนี้ท่านเปิดโทรศัพท์มาเนี่ยเนี่ยพี่พี่น้องสื่อเนี่ยเปิดปุ๊บนะ เห็นทันทีเลยว่า เว็บพนันมี กี่รัน เนี่ย ทำไมหน่วยปราบเว็บพนันเนี่ยไปทำอะไรอยู่ทำไมไม่ปราบให้หมด นะครับไม่ต้องให้มันกดแล้วขึ้นจอเนี่ย ถูกไหมครับผมต้องเรียนว่าผมไม่ได้มีที่รับผิดชอบแต่ถ้าผมรับผิดชอบเมื่อไหร่ผมบอกเลยว่าเจ็ดวันผมปราบหมดทั้งประเทศ ไม่รู้มันจะยากตรงไหน นะหน่วยปราบไม่ยากมันไม่ปราบผมไม่เข้าใจนะครับ นะเพราะเพราะทีอย่างนี้โอ้ขยันหน้าดูเลย นะจะไล่ถึงรองผบให้ได้ จะดำเนินคดีให้ได้คือเมนหลักก็คือ ดำเนินคดีไปก่อน ให้มันเสียชื่อเขาไว้ นะเพราะหวังผลระยะไกล วันนี้ไม่มีกังวลอะไรเลย จริงๆผมผมไม่ได้เครียดเลยจริงๆนี่ทำงานปกตินี่เดี๋ยวบ่ายก็บินไปเชียงรายแล้วไปดูเรื่องคดีเรื่องเอ่อจะเอารับคนไทยกลับมาจากเล้าเล้าไก่เพิ่ม นะวันนี้ไม่ได้กังวลสักเรื่องเลยเอางี้
นี่คือตัดมาแค่บางช่วงนะเพราะช่วงที่ท่านพูดถึงผลงานของท่านก็ยาวมากเลยพี่ไก่
ครับ
พูดถึงหลายเรื่องเลย
อืม
นะบอกว่าเนี่ยต้องผมเนี่ยผมทำงานเห็นไหมผลงานของผมเนี่ยอย่างนี้ยกตัวอย่างยกตัวอย่างมีเอาเลขคดีมาให้ดู
อืม
สรุปผลงานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าผมทำเว็บพนันเจ็ดวันนะ
เจ็ดวันอะ
ผมปราบหมด
อย่าว่าแต่เว็บพนัน call center ทุกคนก็รู้ call center เกี่ยวพันกับเว็บพนันทุกวันนี้คนไทยโดน call center หลอกมากมาย
อืม
ทำไมไม่ปราบมัวแต่มาตัดแข้งตัดขากันเองแบบนี้ทำไม โอ้โหดุเดือด มีอีกประเด็นนะคะที่ตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยค่ะลักษณะก็มีกระแสข่าวมานะคะถูกกล่าวหาว่าพยายามจะวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่บางคนให้ไปเคลียร์เรื่องคดีเจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่จริงบอกบางสำนักข่าวที่ออกไปว่าผมสนิทสนมกับกรรมการปปชท่านหนึ่งผมไม่สนิทกับท่านเลยผมไม่มีแม้แต่เบอร์ท่านหรืออย่างเมื่อวานนะคะที่ลงพื้นที่ไปบริเวณใกล้เคียงบ้านจันทร์ส่องล่าไปคุยกับพี่สาวของคุณต้าวันเฉลิมศักดิ์สัตย์ศักดิ์สิทธิ์คุณเจนอะ เรื่องนี้คนก็แอแหมไปบ้านจันทร์ส่องล่าเลยบิ๊กโจ๊กบอกว่าผมไปจันทร์ส่องล่าก็เพราะผมมีหน้าที่รับผิดชอบด้านนี้ผมดูเรื่องความมั่นคงและผมก็ไปนู่นฝั่งริมถนนนู่น แล้วก็ยัง ช่วงนี้ก็เดือดนะ เหมือนเดิมค่ะฝากข้อความไปถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ทำคดีนี้ อย่าเอาตำรวจยศน้อยๆออกมาพูด เอายศใหญ่ๆออกมาตำรวจชั้นผู้ใหญ่ยศสูงๆเนี่ยอย่าเป็นอีแอบ ตอนนี้โรคปอดแหกกำลังระบาด
เดี๋ยวถ้าเขาแต่งมาก็มาฟังใหม่ เดี๋ยวต้องดูว่าเขาแต่งอะไรอีกไง ผู้ประพันธ์ก็เหลือน้อยลงเต็มทีแล้วเพราะเริ่มเริ่มปลดปล่อยแหกแล้ว ตอนนี้ผมว่าน่าจะจะอยู่โรงพยาบาลกันเยอะนะ พ่อหมอว่าหมอบอกว่าเป็นโรคปอด เออใช่เอ๊ะผมก็ถามหมอเอ๊ะเอ๊ะเป็นโรคโรคปอดอะไรหมอว่า ปอดแหก ผมก็วิงวอนว่า กรุณาอย่าให้ ยศน้อยๆออกมาพูดเถอะนะให้ยศสูงๆออกมาพูดบ้าง นะไม่ใช่ปล่อยลูกน้อง ตายเหลืออยู่คนเดียว นะเอายศสูงๆออกมาพูดบ้างคณะนี้ นะครับ ต้องแมนๆแบบผมนี่แหละ ถูกไหมครับ นะไม่ใช่เป็นอีแอบอยู่เลย นะ ผมเนี่ย มานั่งตอบเองทุกครั้งก็ผมบอกให้อีแอบเนี่ยมาตอบบ้าง นะเอออย่าให้น้องมาตอบ นี่สื่อก็ต้องบอกไอ้อีแอบเนี่ยต้องออกมาตอบหน่อยนะ เออเอาเบอร์ใหญ่มาตอบหน่อยไม่ใช่เอาลูกน้องมาตอบลูกน้องก็ไม่ไหวอยู่แล้วถูกไหมเออ ถูกไหมครับนะ เออเอาตัวใหญ่มาชนหน่อยมานั่งประพันธ์ตรงนี้แหละเนี่ยกดเอาเอาตัวบทกฎหมายมาว่ากันแบบผมพูดเนี่ยเห็นไหมผมพูดผมไม่ต้องอ่านเลยไหมนะเออเพราะว่ามันอยู่ในหัวหมดแหละ ถูกไหมครับแต่บางคนพูดเนี่ยพูดให้เป็นกักกักกักกันเรื่อยเพราะว่าผมไม่รู้กฎหมาย
แล้ววันนี้ค่ะมีสิ่งที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นวรรคทองจากบิ๊กโจ๊กนะคะ ยศเป็นเรื่องของบุญวาสนาคืออยู่ดีๆแถลงข่าวอยู่ดีๆบิ๊กโจ๊กก็พูดขึ้นมา คือผมจะบอกนะรุ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงรุ่นมันตามกันไม่ทันอยู่แล้วใครจบเมื่อไหร่ก็รุ่นนั้นน่ะ แต่ยศไม่ใช่ ยศเป็นเรื่องของบุญวาสนาอย่าอิจฉากันเลย
เอางี้ เอาเอางานมาวางแล้วแข่งกันทำดีกว่า เออดูว่าใครจะชนะใครนะครับเออแล้วก็เออสังคมเขาจะได้ตอบแทนถูกเรามาแข่งกันทำงานดีกว่านะไม่ใช่แข่งกันอิจฉาริษยาเออผมต้องเรียนเลยว่า ไอ้รุ่นเนี่ยนักเรียนล้อมหลวดเนี่ย มันไม่มีทางตามทันกันหรอก แต่ยศไม่ใช่ ยศเป็นเรื่องของบุญวาสนา นะเพราะฉะนั้นท่านอย่าไปอิจฉาเลยผมไม่ได้เออเป็นเป็นพ่อของเว็บพนันหรือเป็นปู่ของเว็บพนันถูกไหมไม่มีใครมาจ่ายให้ผมหรอกนะ ผมเนี่ยคือศัตรูตัวสกัดของเว็บพนัน เมื่อไหร่ผมมีอำนาจปราบเนี่ยเจ็ดวันผมปราบเรียบ คือผมไม่มีเคลียร์คดีนะแล้วผมไม่มีขอร้องใครทั้งสิ้นนิสัยผมเนี่ยผมเป็นนักสู้อ่ะผมไม่มีให้ใครมาเคลียร์ผมไม่มีร้องขอใครถ้าท่านไม่ใช่ของแท้ของจริงท่านอยู่ไม่ได้หรอก
น่ะแล้วบิ๊กโจ๊กก็ทิ้งท้ายนะคะบอกว่าวันนี้มอบหมายให้ทนายไปแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนกว่าสองร้อยคนรวมทั้งพลตำรวจเอกอีกสองคนซึ่งยังคงรับราชการอยู่ด้วย